ครับมาเด้อพี่น้องครับเมื่อกี้ก่อนแล้วกันครับมื้อนี้ครับ
มาเดียวต้าลูกมาเอาข้าวมาให้กินพอดีเลยมามา
ลาบ ก้อยเนื้อครับ ต้มแซ่บมากครับกินข้าวอยู่ตรงมาพี่น้องครับเมื่อกี้ข้าวแล้วกันครับมื้อนี้ครับเมนูแซ่บครับ
อืมนี่เขาเอิ้นผัก
อันนี้ก้อยขมนี่บ่ขมนี่ลาบสุกครับนี่ต้มแซ่บ
ผัก ผักอิหยังนี่
ว่างลงนี่ว่างนี่
ต้มแซ่บอ่า
ว่าผักผักอิหยัง
พักแล้วพักแล้วลุยบาดเดียวโคบักพริกหน่อยเพิ่นเบิ่งน้ำแน่บักพริกหน่อยผู้ใดกินได้โคบักพริกหน่อยรับก้อยรับลาบเว้ย
ก้อยเนื้อครับ อืมเบิ่ง พ่อแจมหลุดๆมาอีกแล้ว
อย่ามาได้เด้อพี่น้องบดเอา
โอ้ต้มแซ่บเอาเลยก่อนไปละพักแพ้ว
อืม
พักแพ้วครับ
นั่นละ อืม
พักแพ้วไม่ใหญ่พงครับ <laughs> ไม่ใหญ่พงแม่เส้นนี้ครับพี่บอลมาอืมเอากันเลือกเลย
มันมีกล้องเขานะถือกล้องเขาหน่อยๆนะ
บอกอันนี้อันนี้ขมตัวนี่ลาบคือกัน อันนี้บ่ขม อันนี้ขม ขมเป็นแม่เพื่อเจ้า อันนี้บ่ได้ขมนึกว่าได้
ที่ว่าไอ้เหี้ยหึอืม
นี่มาต้มแซ่บเพิ่นกินข้าวเหนียวติดมือบ่เนี่ยจำไป
เอาอิหยังแก้วเปียก
ครับ
ลาบซุป
ลาบสุกลาบสุก
อืมตาหน้าเออแขนเขา
แล้วคนบ่กินดิบ
ให้แก้วอีกอันหนึ่งนี่
อันนี้ล่ะที่อยากตากินอ่ะ
ฮะ
อันนี้
แก้วหูหลายนะก็ว่ามาใหายก็ไปถิ่มใส่เบิดโอ้ย
อันนี้ก็เข้ากันอยู่เด้อ
อยู่ห้องคุณลงอยู่ไหมวะคุณไหนวะ
เอาไปเบิ่งเฮาน่ะเองแก้วแก้วหูบ่แก้วกินน้ำเลยเด้อลูก
เอาเลยผมเอามาเลยได้เดี๋ยวนู้นเลย เอาละ
ตามมาเป็นตาน้ำกินกัน
อันนี้ยังว่าผมอยู่ต้องเอาตัวนี้เสริม
อืม เอากระเด้า
อืมเดี๋ยวได้จะเหือนที่นี่
พี่น้าบอกไปอย่างใดที่บ่เห็นเลย
อืมแต่ตอนนี้ยังแต่ขั้นนี้มากยังโดนอยู่ออกตั้งแต่ตอนเขาผู
อืม
เอาแบบซองใส่เนอะ
เนี่ยบ่สงสัยมันเป็นได้ตัดมันต้องเอาดอกไม่หยัง
แซ่บบ่นั่นต้มแซ่บเขา
ไอ้ที่กับเซียนซีบ่ต้องเอาดอกบักสองใส่แหละเอาใส่เดียวนั่นแหละง่ายกว่าสองใส่มันคือว่าอยู่ในบ้าน
โอ้เราตุบแควดีเนาะ
อืม
กับบ้านเดียวเลย
ซื้อร้านไหน
นิดหน่อย
ฟังยังไปไป
อืม
ด้วย
ตัวเก่าบ่
เมียตายก
บ่จังตัวเก่าหั่นบ่
เมียนายกเก่า
ของยายบ่
อืม
เออของแม่นสงสัยสิพาพ่อไปกดเอาเงิน
ครับพอไปกดเอาเงิน
เงินหยังมันบ่ได้เลย
มันมีค่าซ่าเด้นี่ค่านี่เนาะ
ว่าป้าตีเสียมืออื่นเขาออกป่า
เอ้าวันพุธวันพฤหัสพุธ
เขาบอกว่าจะ
วันพฤหัสเนี่ยอ๋อ
บ่ครับ
สามมื้อแม่นบ่สอง
สอง
มื้อนี้กับมื้ออื่นคืนนึง
จ้ะ
มื้อนี้วันอังคารมื้ออื่นวันพุธ
ว่าไว้ขึ้นเดียวขึ้นสองก็ออก
อือ
เขาอีสานดิเขาอยู่ไหนกัน
กินครับปลาแล้วก็แล้วอยังเพื่อนเขานี่จะผัดปลาดุก
มันบ่กินดอกมันบ่กินดอก
นี่ลาบสุกเลย เอ้ยวันคุณว่าข้าวเหนียวเลย
มันบ่กิน กินบ่เป็นยังว่าหลานมันกินเป็นอยู่ไสล่ะ
นี่ คุณว่าเป็นอาหารหนึ่งตัว
มันเคยได้เลี้ยงมันจะเตือแบบ กินเนื้อบ่ค่อยเป็นดอกหน่อยเฮือนเฮามันเป็นหยังมา
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับนี่ครับ ด้านนั้นผมวัดทีนะครับหม้องจะเฮ็ดเป็นสตูถ่ายทำนะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่นอกบ้านนะครับบรรยากาศด้านหน้าครับช่างกำลัง วัดที่นะครับ บรรยากาศเย็นๆครับ อยู่หม้องที่บ่าวยงครับ
ทำไมเด็กกินไม่เป็น
นี่เป็นสวนข้าวเลี้ยงปลากันตั้งแต่ครับเลี้ยงปลาดุกครับปลาดุกปลาเก๋ง
นี่สิเนาะผู้เฒ่าตัว
ใส่ไว้ทั้งไตนะครับ
อืม
เขากำลังถอก
อ๋อไปเรียนปล่อยคนเต็ม
สนับสนุนโดยพงษ์นิเวศกรุ๊ป จำหน่ายรถยนต์มือสอง รถจักรยานยนต์ใหม่ฮอนด้า。